สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือปกดำ เรื่องเล่าภายในโรงเรียนคงเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอยากจะพิสูจน์ความจริงกันใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นกันแน่ และถ้าหากว่ามีโอกาส คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กล้าที่จะลองพิสูจน์เรื่องเล่าเหล่านั้นหรือเปล่าคะ ยกตัวอย่างเรื่องของเราในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อยากจะพิสูจน์เรื่องเล่าที่มีภายในโรงเรียน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังได้เลยค่ะหนึ่งในเรื่องเล่าที่แสนพิศวงของโรงเรียนวันนุวัฒน์วิทยาคม ก็คือเรื่องบันไดทางขึ้นชั้น 6 ว่ากันว่า ถ้าหากเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น 5 ของตึกตรีวิทย์ ในเวลา 17:59 น.ก็จะพบกับบันไดทางขึ้นไปที่ชั้น 6 ถึงแม้ว่า ตัวอาคารจะมีเพียง 5 ชั้นเท่านั้น แต่ในช่วงเวลาดังกล่าว บันไดทางขึ้นไปยังชั้น 6จะปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นปริศนา เรื่องเล่านี้เป็นที่พูดถึงกันในกลุ่มนักเรียนเป็นวงกว้าง แม้ว่าจะเป็นแค่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมา แต่ทว่าก็มีนักเรียนบางกลุ่มที่ต้องการจะพิสูจน์เรื่องเล่านี้ นิวกอดกระเป๋าของตนเอาไว้แนบอก เขามองไปที่บันไดทางขึ้นชั้น 5 ก่อนจะก้มมองนาฬิกาข้อมือของตนในตอนนี้นั้นเป็นเวลา 17:59 น.พอดี นิวรีบก้าวขาเดินขึ้นบันไดไป ไม่กี่อึดใจ ร่างของเขาก็มาถึงที่ชั้น 5 เป็นที่เรียบร้อย เขากวาดสายตามองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบกับบันไดทางขึ้นที่ชั้น 6 ตามเรื่องเล่าที่เขาได้ฟังมาเลยแม้แต่น้อย เฮ้อ มันก็แค่เรื่องเล่าสินะ นิวพึมพำกับตัวเองพลางหันหลังเดินกลับไปที่บันได แต่ทว่ากลับต้องชะงักค้างไป เมื่อบันไดที่เขาเดินขึ้นมานั้น มันได้หายไปแล้ว นิวได้แต่อ้าปากค้าง ทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆบันไดมันถึงได้หายไปแบบนี้ นิวตัดสินใจเดินไปตามระเบียงทางเดิน เพื่อที่จะหาบันไดลงไปยังชั้นล่าง แต่ทว่าสายตาของเขาดันไปสะดุดอยู่กับห้องห้องหนึ่งที่เปิดไฟทิ้งเอาไว้ เมื่อมองเข้าไปก็พบว่า ทางด้านในห้องมีโต๊ะตัวหนึ่งถูกตั้งทิ้งเอาไว้ที่กลางห้อง ที่บนโต๊ะนั้นมีสมุดปกดำเล่มหนึ่งถูกวางทิ้งเอาไว้ด้วย นิวยืนมองอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปภายในห้องห้องนั้น เขาเดินไปนั่งลงตรงโต๊ะที่ว่างอยู่ ก่อนจะลองเปิดสมุดเล่มนั้นออกดู ที่หน้าแรกสุดของสมุดเล่มนั้น มีข้อความเขียนเอาไว้ว่า สวัสดี นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณขึ้นมาถึงที่ชั้น 6 ได้อย่างปลอดภัย เราจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับวิธีการใช้งานสมุดปกดำเล่มนี้ มันมีข้อกำหนดที่คุณควรจะรู้อยู่ไม่กี่ข้อ โปรดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นี่เป็นคำเตือนจากเรา ข้อแรก สิ่งที่เขียนลงไปในสมุดเล่มนี้จะเป็นความจริงทุกประการ แต่หนึ่งคนสามารถเขียนได้หนึ่งเรื่องเท่านั้น กรุณาคิดให้ดีก่อนจะเขียนอะไรลงไป ข้อที่ 2 หากคุณแค่บังเอิญมาพบกับสมุดเล่มนี้ และไม่ได้ต้องการจะเขียนอะไรลงไป เราขอแนะนำให้คุณรีบออกไปจากห้องห้องนี้ และเดินถอยหลังกลับไปตามทางเดิม ขอแนะนำว่าให้ก้าวเดินอย่างช้าๆ และระมัดระวัง เมื่อพบกับบันไดแล้ว ให้รีบลงไปทางด้านล่างให้เร็วที่สุด และห้ามกลับขึ้นมาที่ชั้น 6 อีกเป็นครั้งที่ 2 เพราะในคราวนี้สิ่งที่หลบซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้จะไม่ยอมปล่อยตัวคุณกลับไปง่ายๆอย่างแน่นอน และขอย้ำ ห้ามบอกเรื่องห้องบนชั้น 6 นี้กับใครทั้งสิ้น เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ข้อที่ 3 ห้ามเขียนให้ร้ายบุคคลอื่นอย่างเช่น อยากให้ใครเสียชีวิต หรือประสบอุบัติเหตุ เชื่อเถอะ ผลมันจะออกมาร้ายแรงมากกว่าที่คุณคิดไว้อย่างแน่นอน ในทางกลับกัน สมุดเล่มนี้ไม่ทำให้คนที่ตายไปแล้วฟื้นกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากคุณอยากลอง เราขอบอกเลยว่าคนที่กลับมานั้น เขาไม่ใช่คนที่คุณเคยรู้จักอย่างแน่นอน ข้อที่ 4 หากระหว่างที่คุณกำลังใช้สมุดเล่มนี้อยู่ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ หรือมีเสียงคนร้องเรียก ให้ฟุบหน้าลงไปบนโต๊ะ ทำเหมือนว่ากำลังนอนหลับอยู่ ระหว่างนั้นอาจจะได้ยินเสียงเหมือนคนมาเดินวนอยู่รอบๆโต๊ะ ขอแนะนำว่าอย่าเงยหน้าขึ้นมามองเด็ดขาด ให้รอจนกว่าเสียงจะเงียบหายไป แล้วค่อยเงยหน้ากลับขึ้นมา ข้อที่ 5 ให้ใช้ปากกาที่ใส่อยู่ใต้โต๊ะเขียนลงในสมุดเล่มนี้เท่านั้น หลังจากเขียนเสร็จ ให้นำมันไปเก็บไว้ที่เดิม หากไม่มีปากกาอยู่ที่ใต้โต๊ะ ให้พูดว่า วีรวุฒิขอยืมปากกาหน่อย หลังจากพูดจบ ลองสำรวจดูที่ใต้โต๊ะอีกครั้ง ก็จะพบกับปากกา หลังจากใช้เสร็จแล้ว ให้นำกลับไปใส่ไว้ที่ใต้โต๊ะตามเดิมด้วย ห้ามนำติดตัวกลับไปด้วยอย่างเด็ดขาด ข้อที่ 6 ห้ามอ่านสิ่งที่คนอื่นๆเขียนเอาไว้ในสมุดเล่มนี้เป็นอันขาด หากเปิดไปแล้วพบว่าหน้าสมุดไม่ว่าง ให้เปิดหาหน้าถัดไป จนกว่าจะพบหน้าที่ว่างอยู่แล้วค่อยลงมือเขียน ข้อที่ 7 ภายในห้องนี้มีสิ่งที่มองไม่เห็นหลบซ่อนตัวอยู่ มันทำได้แค่มองคุณอยู่ห่างๆเท่านั้น ตราบใดที่คุณยังนั่งอยู่ที่โต๊ะ เพราะฉะนั้น หลังจากใช้สมุดเสร็จแล้ว ขอแนะนำให้คุณนั่งรออยู่ที่โต๊ะอีกสักพัก จนกว่าจะได้ยินเสียงพูดว่าออกไปได้แล้ว ค่อยลุกออกจากโต๊ะ และเดินถอยหลังกลับไปที่ประตูหน้าห้อง ข้อที่ 8 หากระหว่างที่นั่งใช้สมุดอยู่ คุณพบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ทำทีเข้ามาพูดคุยด้วย ขอแสดงความเสียใจด้วย ถ้าคุณได้พบเจอกับเขา แสดงว่าคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย เราขอแนะนำให้คุณจ้องเขาไว้ ห้ามละสายตาจากเขาอย่างเด็ดขาด ห้ามพูดคุย หรือตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น ให้จ้องเขาอยู่แบบนั้น จนกว่าเขาจะเดินออกไปจากห้องเอง ข้อที่ 9 หากได้ยินเสียงคนร้องเพลง ให้จำเนื้อหาของเพลงเพลงนั้นเอาไว้ให้ดี มันคือคำทำนายอนาคตของตัวคุณ อย่าพยายามมองหาตัวคนร้อง เชื่อเถอะ คุณไม่อยากจะพบเจอกับเธอหรอก แต่ถ้าหากคุณอยากจะรู้ ก็ลองเงยหน้าขึ้นไปมองทางด้านบนดูสิ คุณอาจจะพบกับเธอที่กำลังจ้องมองมาที่คุณพร้อมกับรอยยิ้ม ที่คุณจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน นิวอ่านมาถึงข้อที่ 9 แล้วก็ต้องชะงักไป เมื่อพบว่า กระดาษทางด้านล่างนั้นมันถูกฉีกออกไป เขานิ่งไปพักหนึ่งพลางหวนนึกถึงเรื่องเล่าที่เขาได้รับฟังมา ซึ่งมันไม่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องห้องนี้เลย ถ้าหากว่าบันไดที่เขาเดินขึ้นมามันไม่ได้หายไปต่อหน้าต่อตาของเขานั้น ก็พอจะคิดได้ว่า สมุดเล่มนี้คงจะเป็นเรื่องล้อเล่นของใครสักคนเท่านั้น แต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้นิวตัดใจมองข้ามข้อความเหล่านี้ไปไม่ได้เลย นิวครุ่นคิดอยู่สักพักใหญ่ๆ ก่อนจะล้วงมือเข้าไปที่ใต้โต๊ะ แต่ก็ไม่พบปากกาเลยสักแท่งเดียว เขาจึงตัดสินใจพูดออกมาว่า วีรวุฒิขอยืมปากกาหน่อย เมื่อพูดจบ นิวก็ลองตรวจเช็คที่ใต้โต๊ะอีกครั้ง ปรากฏว่ามีปากกาสีดำแท่งหนึ่งวางอยู่ที่ใต้โต๊ะ ซึ่งตอนแรกเขาลองตรวจดูแล้ว มันไม่พบปากกาเลยสักแท่ง มันทำให้เขาเริ่มจะเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าสิ่งที่เขียนอยู่ในสมุดเป็นเรื่องจริง ในตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงของเด็กหนุ่มดังแทรกขึ้นมา นิวหันไปมองตามเสียง ก็พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเดินตรงมาที่เขา สวัสดี นายชื่ออะไรเหรอ นิวหวนนึกถึงสิ่งที่เขียนอยู่บนหน้ากระดาษ พลันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาจ้องมองเด็กหนุ่มคนนั้นตาแทบไม่กระพริบ ได้แต่ภาวนาให้เด็กหนุ่มคนนี้รีบเดินออกไปจากห้องโดยเร็ว เมื่อเห็นว่าคู่สนทนาของตนยังคงเงียบ เด็กหนุ่มคนนั้นก็เหลือบไปมองที่สมุดปกดำที่วางอยู่บนโต๊ะ ก่อนจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง คงจะอ่านมาแล้วสินะ ขอแนะนำว่าอย่าเชื่อมันจะดีกว่า สิ่งที่สมุดนั้นบอกไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดหรอกนะ เมื่อได้ยินดังนั้น นิวก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมา แต่ว่าเขาก็ยังคงไม่ยอมละสายตาไปจากคนตรงหน้าเลย ตามใจก็แล้วกัน แต่ขอแนะนำว่าให้ออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด อย่าอยู่รอจนได้ยินเสียงเพลงล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันก็ช่วยอะไรนายไม่ได้แล้ว เมื่อพูดจบ เด็กหนุ่มคนนั้นก็เดินออกไปจากห้อง นิวมองตามร่างนั้นไป ภายในหัวของเขาตอนนี้ ความคิดตีกันมั่วไปหมด ถ้าหากว่าสิ่งที่เขียนอยู่ในสมุดเล่มนี้เป็นเรื่องจริงล่ะก็ การที่จะโต้ตอบกับเด็กหนุ่มคนเมื่อกี้ก็ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง แต่คำพูดของเด็กหนุ่มคนเมื่อกี้ มันก็ทำให้นิวเริ่มที่จะลังเล ในที่สุด นิวก็ตัดสินใจเดินออกมาจากห้องห้องนั้น และสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น หลังจากที่นิวก้าวขาออกมา เมื่อมองกลับไปภายในห้อง ก็พบว่าทางด้านหลังของเขาในตอนนี้ มันกลายเป็นผนังทึบไปเสียแล้ว นิวได้แต่กลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ เมื่อกี้ หากเขายังนั่งอยู่ภายในห้อง มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นกันนะ นายเป็นคนแรกที่เดินตามฉันออกมา เป็นทางเลือกที่ดีนะว่าไหม นิวหันไปมองตามเสียงก็พบกับเด็กหนุ่มคนเดิม เขามองมาที่นิวพลางฉีกยิ้มออกมาบางๆ สมุดนั่นมันจะล่อลวงทุกคนที่ได้เห็นมัน ที่ชั้น6มีแต่สิ่งที่นายเชื่อใจไม่ได้ นายไม่ควรจะขึ้นมาที่นี่นะ รู้ตัวไหม นิวได้ฟังดังนั้นก็หยุดชะงักไป ในตอนนี้เขาเริ่มจะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่คนตรงหน้าพูดออกมาแล้ว พริบตานั้นเอง เด็กหนุ่มคนนั้นก็แสยะยิ้มออกมา ก่อนจะชี้ไปทางด้านหลังของนิว ยกตัวอย่างเช่น เจ้านั่น นิวรีบหันไปมองทางด้านหลังของตนอย่างอัตโนมัติ แล้วก็ต้องยืนตัวแข็งค้าง เมื่อพบกับร่างครึ่งท่อนของหญิงสาวที่มีขนาดใหญ่โต จนแน่นเต็มทางเดิน ดวงตาของหญิงสาวจ้องมองมาที่นิวตาแทบไม่กระพริบ ก่อนที่เธอจะส่งเสียงกรีดร้องออกมา นิวออกวิ่งโดยอัตโนมัติ เขารู้สึกว่าระเบียงทางเดินมันยืดยาวมากกว่าปกติ ยิ่งเขาออกแรงวิ่งมากเท่าไหร่ ก็เหมือนกับเส้นทางยิ่งทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด บันไดทางลงอยู่ข้างหน้านะ เสียงที่ดังขึ้นข้างๆหูของนิวทำให้เขาขนลุกซู่ และก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าทางด้านหน้าของเขานั้นมีบันไดอยู่จริงๆ นิวไม่รอช้า รีบวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าเขาดันก้าวพลาดจนกลิ้งตกบันไดลงไป เมื่อเงยหน้าขึ้นมามอง ก็พบว่าบันไดทางขึ้นชั้น6มันได้หายไปแล้ว นิวถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เขาค่อยๆยันร่างของตนให้ลุกขึ้นยืน ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับบันไดทางขึ้นชั้น6ของตึกตรีวิทย์มันเป็นเรื่องจริง หากแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่บนชั้น6นั้นคืออะไร มันคือภูตผีหรือปีศาจ เขาก็ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ นิวมองดูนาฬิกาของตน ก็พบว่าในตอนนี้เป็นเวลา 18:45 น.มันคือเวลาที่เขาควรจะกลับบ้านได้แล้ว นิวเดินลงบันไดมาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ เขามั่นใจว่าเดินลงบันไดมาได้สักพักแล้ว แต่ทำไมเดินเท่าไหร่ก็ลงไปไม่ถึงชั้นล่างเสียที นิวเร่งฝีเท้าของตนให้เร็วขึ้น แต่ดูเหมือนว่าบันไดมันจะยังคงทอดยาวลงไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นิวเดินลงบันไดจนเหนื่อยหอบ เขาเกาะราวบันไดเอาไว้แน่น แต่ทว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นมากลับต้องอ้าปากค้าง เมื่อพบว่าทิวทัศน์ทางด้านนอกนั้นดูแปลกไป ท้องฟ้าที่ควรจะเริ่มมืดลงกลับกลายเป็นสีแดงฉาน อีกทั้งอาคารเรียนโดยรอบก็มีสภาพทรุดโทรมต่างไปจากเดิม ราวกับว่านิวได้หลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ ฉันบอกนายแล้วใช่ไหม ที่ชั้น6มีแต่สิ่งที่นายเชื่อใจไม่ได้ เสียงของเด็กหนุ่มคนนั้นดังขึ้นมาข้างๆหูของนิว เป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงของวัตถุบางอย่างที่กำลังถูกลากไปบนพื้นดังแทรกขึ้นมา นิวหันไปมองตามเสียง ก็พบกับร่างของหญิงสาวครึ่งท่อนที่โผล่พ้นมุมบันไดออกมา หญิงสาวคนนั้นจ้องมองมาที่นิวพลางแสยะยิ้มออกมาจนเห็นฟันที่แหลมคมหลายสิบซี่ นิวได้แต่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่กี่วินาทีต่อจากนั้น เสียงทุกอย่างก็เงียบลง ในเช้าวันต่อมา มีคนพบกระเป๋าของนิวที่ถูกทิ้งไว้ตรงบันไดที่ชั้น5 ไม่มีใครรู้ว่านิวหายตัวไปที่ไหน แม้จะมีการออกค้นหา แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นนิวอีกเลย แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานที่ตึกตรีวิทย์ก็มีเรื่องเล่าใหม่ เกี่ยวกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่กำลังวิ่งลงบันไดมา หากหยุดยืนตั้งใจฟังดีๆก็จะพบว่า มีเสียงของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ดังแทรกขึ้นมาด้วย เสียงนั้นจะพูดแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา และคำพูดนั้นก็คือ ใครก็ได้ช่วยผมออกไปจากที่นี่ที เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ สำหรับในวันนี้คงต้องบอกลากันแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ